พี่น้อง มันในรถขึ้นมาหลายกะดอกกะเดี้ยแท้ บ่ได้ขาดสายมื้อนี้นะ ว้าว ดีนะอยู่อารมณ์ เห็นว่าทางถนนบ้านเฮาเป็นแนวนี้ก็ขี่รถใหญ่ได้อยู่เด้อพี่น้อง รถใหญ่ก็ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีสู่ทุกคนนะจ้า ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ รถอยู่ข้างหน้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องน้ำสาวลาวคนอินดี้2พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งถนนอยู่ต่างจังหวัดประเทศลาวเนาะค่ะ ถนนอยู่ชนบท ชนบทพี่น้อง ประเทศลาวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 3 วันที่ 4 พี่น้อง วันที่ 4 เดือน 1 ปี 2567 นะจ้า อยากสิบอกว่า 68 เนาะ ตอนนี้กำลังขี่มอไซค์อยู่พี่น้อง ก็เลยอยากขอเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ พามาเบิ่ง
ถนนหาดูยากเด้อแบบ
แม่นจ้า ถนนไม่มีเส้นจราจรนะคะ
มันมีประเทศเดียวในโลก
<laughs> ถนนแบบนี้มีประเทศเดียวในโลกเลยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันนี่เพิ่นเอาน้ำมันมาแต่ไทยพุ้นเด้อพี่น้อง มาขาย สบายดีบ้านซอก รถช่วงนี้ก็หลายหลาย ขี่รถนี่ต้องระวังเด้อจ้า เพราะว่าคนลาวเขาเจ้ามักแซงเด้อพี่น้อง หลายๆ คนอาจสิบ่ฮู้เนาะ แต่ความจริงคือคนลาวชอบแซงนะคะ คันสมมุติว่าเฮาขี่รถอยู่เลนนี้ ช่วยรถใหญ่ๆ มาสองคันทางหน้าเพิ่นก็แซงกันแล้วบัดนี้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้สนใจเลยว่าเฮาขี่รถทางนี้สิตกสะคองหรือว่าสิเป็นจั่งใดนี่ ตามที่สนามเคยเห็นเนาะ พวกที่เพิ่นมีรถใหญ่นะพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่เนาะจ้าว่าเพิ่นฟ้าวไปธุระ ไปเวียกไปงาน แต่มันก็อยากให้คิดเห็นอกเห็นใจ นี่คือเฮานี่แหละ ผู้ขี่รถอยู่ในนี่แหละพี่น้อง นิสัยบ่ เจ้าผู้มีรถใหญ่นะ ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าขี่รถใหญ่ เจ้าก็ต้องเห็นใจคนขี่รถมอเตอร์ไซค์แหน่เนาะค่ะ บางทีขับรถบ่แข็งน่ะก็ตกใจเด้พี่น้อง ได้ยินเสียงบีบกงบีบแตรหั้นน่ะเนาะจ้า นี่ล่ะ นี่ล่ะจราจรพี่น้อง ตอนนี้กำลังเข้าถิ่น เข้าสู่เขตถิ่นบ้านซอกเนาะ
จราจรก็หลายๆ แล้ว
โอ้ย บ่ได้มาได้ ขี่เบียดคักเบียดแน่พี่น้อง เกือบมันตกสะคอง นี่ทางม้าลายพี่น้อง พี่สาวก็เป็นคนขับเนาะ เพราะว่าสนามเป็นคนขับบ่อยแล้ว
ทางไง
นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ถนนหนทางแม่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เนาะพี่น้องเนาะยามแลงเนาะจ้ากับสิเป็นประมาณนี้เห็นทุกคนถ้าสังเกตเบิ่งเรื่องรถมาหลายคันเนี่ยจอดคอยเด้อก็สิมักแซงกันเด้
ไว้
เห็นบ่ เพิ่นสิอยากแซงกันแน่นะ ทางนี้ออกมาเลนนอกแล้วนี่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 โอ้โอ้นี่นี่เป็นนั่นนี่แหละพี่น้อง เป็นนั่นนี่แหละคนลาวนะ น้ำใจบ่ค่อยมีกับเพื่อนมนุษย์ร่วมทางนำกันดอกคันว่ารถใหญ่เนี่ยเขาก็อยากแซงเฮาโลด เนาะจ้า สนามบ่ได้เว้าตัวพี่น้องเอ้ยตามที่สนามขี่รถ ตามถนนหนทางเนาะก็สิเห็นแบบนี้แหละ มันสุโขนมาฮอดอยู่เนาะ
อยู่บน เออ เก่งเก่ง
ถนนหนทางอยู่บ้านข้อยก็ ประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ รถหลายพี่น้องมันเสาร์อยู่
ว้าว ว้าวว้าว
ว้าวเนี่ย ว้าวเฮ็ด อ้าเดี๋ยวคนงานกลุ่มมาทางนะ ทางอะไรอันนี้ ขี่รถต้องระวังนะคะท่านผู้ชม นี่แหละจ้านี่แหละจ้าถนนบ้านข้อย ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้อง
เที่ยวเข้าตลาดบ่
แม่น เออเด้อ ไฟแดงไฟ
ข้างหลังมีบ่
เดี๋ยวบ๊ายบาย <laughs> อันนี้เป็นตลาด รถหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ ขนาดวันเสาร์ได้นะ อยู่ทางโค้งวันศอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่แหละคือประเทศลาวนะคะ ตรงนี้พี่น้องรถมาแล้วรถคันใหญ่ๆ เอาละเอาละจักรถแก่หยังดอกพี่น้อง นี่โอ๊ยเห็นอยู่บ่ทุกคน โอ้ยรถ สาหัสอยู่ถนนบ้านข้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีแต่รถคันใหญ่ๆเที่ยวเนาะ เป๊กเป๊กเป๊ก ฮอดตลาดแล้วพี่น้องพี่สาวซื้อกาแฟนมอยู่เนาะสนามเห็นรถเขาเจ้าผ่านดีดีเนี่ยแล้วก็มีแต่รถคันใหญ่ๆหั้นเด้ มาอีกแล้ว รถเที่ยวดีขนาดพี่น้องเส้นนี้ เป็นเส้นลักเลยพี่น้องลงเหนือลงใต้เนาะขึ้นเหนือลงใต้นะ พี่น้องมันในรถขึ้นมาหลายกะโหลกกระเดียแท้ เบรกขาซ้ายบ่นี่นะ นี่คือถนนที่ประเทศลาวนะคะ ว้าอยู่เนาะรถหลายแห่งนี้ก็จะมาจะดองมาจาก
คือสิแม่น
ไป บรรยากาศก็ดีจะลมลม โปรดขับขี่อย่างระมัดระวังเพราะว่าวันนี้รถเยอะมาก
มีดอกมีแดงแน่นะมีงานหลายรุ่นเขาเจ้าก็ออกมาหลาย
ขี่จะเจ้าอยู่แล้วมันมาเขาอยู่ของเขาจัก ที่ไหนได้ค่อยถ่ายคลิปเจ้าอยู่ อ๋อพี่น้องนี่แหละจ้าถนนหนทางบ้านเฮา คนใส่รถใส่ถนนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อีกกากากแน่เสียงดังแน่ อันนี้รถยังอยู่รถสองแถวเนาะก็จะมาแต่เนื้อเนี่ย
อ่า
ต้องใช้เจ้าสิไปไทยเจ้าเนี่ยมันเนี่ย
รถตลาด รถตลาด
ท้องได้เต็มท้องอยู่ ตอนนี้ก็ลงมาที่ถนนบ้านเราแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นถนนทางเขาหมู่บ้านสนามเด้อจ้า ลงไทยจ้า
สัญลักษณ์
ถามมาบ้านสนามจะเห็นสัญลักษณ์ประมาณนี้เลยนะคะ นั่นก็คือถนนสีน้ำตาลนะจ้า และก็จะมีต้นตาล
ถนน แดง
ต้นตาลอยู่ทั้งขางเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะเห็นวัวกินหญ้าแบบนี้นะคะ เด็กงอคือยิงแปดรถ แล้วก็จะมีรถแล่นผ่านประมาณนี้ จะมีควันเด็กหน่อยเนาะถ้าเลอะทาแบบว่าขี่ไม่ไหวนะ ว้าวดีนะอยู่เหนือลม เห็นบาทางถนนบ้านถ้าเป็นนั่นนี่ก็ขี่รถใหญ่ได้อยู่ด้วยพี่น้องรถใหญ่ก็สามารถขี่เข้ามาได้อยู่นะจ๊ะ ก็ค้าอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน มีควันมีฝุ่น
เฮ็ดตามเจนรา
เข้ามาก็สิเห็นอัน เห็นอิหยังเกาะ เห็นเฮือนเห็นซาน เห็นเฮือนซานบ้านช่องก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ มีหลังน้อยหลังใหญ่ ส่วนหลายอยู่ลาวเดี๋ยวนี้เขาเจ้านิยมใช้เฮ็ดเฮือนหลังแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ แม่น ชั้นเดียว เรือนแบบโมเดิร์น หยังแบบนี้เนาะ เฮือนดินเนาะพี่น้อง สองศอกสองชั้นก็บ่ค่อยได้ใช้แล้ว บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ผู้สาวบ้านยางนะคะ โอ้ย ไผน้อขี่ แม่นลูกสมหมูบ่อยู่
ฉันไม่รู้
จักแหละ ไปกินดองจักติ ขายยัง ดอก ประมาณนี้แหละ ดอกไม้ก็บ่มี มีแต่ใบ